สวัสดีครับ พบกับช่อง เอเชียโฟน นะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอวิธีการเปลี่ยนแพตูดชาร์จนะครับผมของ oppo เอ สามเจ็ด นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็นแพตูดชาร์จนะครับ ทั้งแพเลยนะครับผมทั้งชุดเลยนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับหาซื้อได้นะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับ Shopee Lazada นะครับผมพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ แพตูดชาร์จนะครับของ oppo เอ สามเจ็ด นะครับ จะขึ้นออกมาเลยนะครับผม ราคาก็หลักสิบหลักร้อยนะครับ มีอยู่หลาย ยี่ห้อนะครับผม ลองเลือกดูนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม oppo เอ สามเจ็ด นะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องแกะฝาหลังออกก่อนนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ถาดซิมนะครับออกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับต้องงัดต้องงัดฝาหลังออกนะครับผม ผมจะงัดประมาณนี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับ ตัวงัดนะครับของ Opener นะครับผม ตัวนี้ไขควงนะครับสี่แฉกนะครับ จะใช้แค่สองตัวนะครับสองอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับระวังสายแพรด้วยนะครับ แบบนี้นะครับงัดไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับระวังสายแพรตัวนี้นะครับของปุ่มนะครับ ระวังขาดนะครับ ตัวนี้จะโดนใส่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นฝาหลังนะครับ ตัวนี้นะครับผม บอร์ดนะครับ แบตนะครับ ตัวนี้นะครับชุด ชาร์จนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องแกะนะครับผมตัวครอบบอร์ดนะครับ ตัวด้านบนนะครับ กับตัวนี้นะครับ ตัวครอบแบตนะครับ ต้องแกะออกก่อนนะครับผม เพื่อนๆนะครับ ลองซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับ ท่านไหนนะครับที่ชาร์จไม่เข้านะครับ ตูดชาร์จเสียนะครับผม ลองทำดูนะครับ ทำตามที่ผมสาธิตเลยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ค่อยๆทำนะครับ แบบนี้นะครับ ฝาครอบนะครับ ตัวนี้เอาออกเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ สายแพรของแบตนะครับ เอาออกก่อนนะครับ เอาออกทั้งสองเลยนะครับผม ต่อไปนะครับ เราจะนำแบตออกก่อนนะครับ จะมีสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งและส่วนที่สองนะครับ ดึงสีเขียวนะครับ ออกแรงนิดนึงครับ แบบนี้เลยนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ท่านไหนนะครับที่จะเปลี่ยนแบตนะครับ ทำวิธีนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับเป็นสายแพรของจอนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสายแพรของชุดชาร์จด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ เราต้องแกะบอร์ดตัวนี้ออกก่อนนะครับ เริ่มเลยครับ ตัวน็อตนะครับจะมีอยู่หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้สายสัญญาณนะครับ เพื่อนๆค่อยๆเอาออกนะครับ ระวังนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ค่อยๆงัดนะครับ สายแพรนะครับของทัชสกรีนนะครับผมเป็นตัวนี้นะครับ ค่อยๆเอาออกนะครับ ตัวนี้งัดออกได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นิ้วนะครับ กดตรงนี้นะครับผม แล้วก็ค่อยดึงนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ซ็อกเก็ตนะครับผม เป็นอยู่ตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับ ถอดชุดด้านล่างนะครับ ตัวน็อตออกให้หมดเลยนะครับ เริ่มเลยนะครับ ตัวน็อตจะเยอะนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับงัดตรงนี้นะครับผมปลายนี้นะครับงัดขึ้นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นลำโพงด้านล่างนะครับท่านไหนที่เสียนะครับซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับผมเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับผมแผงบอร์ดนะครับ แผงชุดด้านล่างนะครับผม ตัวนี้เป็นตูดชาร์จนะครับตัวนี้กระดิ่งสั่นนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับ ตัวนี้สายสัญญาณนะครับเอาออกก่อนนะครับค่อยๆทำนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขาดง่ายนะครับผม ค่อยๆดึงนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมตัวนี้นะครับ เอาออกก่อนนะครับสองตัวนะครับ ตัวนี้ค่อยๆงัดนะครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับจะมีกาวอยู่นะครับ จะเหนียวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ แบบนี้นะครับตัวนี้ดึงออกได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ กาวกาวจะติดอยู่ หมดเลยนะครับผมทั้งแถบนะครับตัวนี้ค่อยๆงัดนะครับ แบบนี้นะครับ ค่อยๆงัดนะครับ งัดขึ้นแล้วก็ดึงออกได้นะครับผม จะเป็นชุดนะครับชุดออกมาเลยนะครับ ตัวนี้ชุดตูดนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ กาวจะอยู่รอบๆเลยนะครับผม แต่ก็ออกง่ายอยู่นะครับตัวนี้นะครับ ชุดแพรนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวใหม่นะครับมาเปลี่ยนเลยนะครับตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมวางทาบไปเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ วางทาบให้ตรงนะครับ ตูดชาร์จนะครับกดให้ลงนะครับผมแบบนี้นะครับ วางให้ตรงเลยนะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปนะครับ ที่เราออกเมื่อกี้นะครับสายสัญญาณนะครับอย่าลืมนะครับ แบบนี้นะครับผมวางทาบไปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นกาวนะครับ นำขึ้นแบบนี้นะครับ วางทาบไปเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ แบบนี้นะครับ ขันน็อตเลยครับ เพื่อนๆลองทำตามดูนะครับ ก็ไม่ยากนะครับผม ความเสี่ยงก็ไม่ไม่เยอะนะครับ แบบนี้เลยนะครับ
โอนตังหน่อยเจ้า สามครั้ง
ตัวนี้บอร์ดนะครับ วางทาบไปเลยนะครับ ตัวนี้วางตรงๆนะครับ
คนศูนย์
เดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับผม
สามสามหนึ่ง
ตัวนี้เอาติดก่อนนะครับ
หนึ่งสองสอง หกหนึ่งห้าห้า
ตัวนี้ค่อยๆทำนะครับ
สามครั้ง จ้ะ
แบบนี้นะครับ ติดก่อนเลยนะครับผม กดให้แน่นเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ สายสัญญาณนะครับผมสำคัญนะครับ เดี๋ยวสัญญาณไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ตรวจเช็คดูให้หมดเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ แพรสกรีนนะครับผม ตัวนี้นะครับ สายแพรของจอนะครับ ตัวนี้เมื่อเมื่อกี้เราติดไปแล้วนะครับ ดูให้รอบเลยนะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับ ตัวนี้ติดไปเลยนะครับ ตรวจดูตัวน็อตนะครับ ใส่ให้หมดเลยนะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับนำแบตนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับผม ตัวครอบแบตนะครับ แบบนี้นะครับ สองตัวนะครับ ตัวบอร์ดจะมีน็อตยึดอยู่หนึ่งตัวนะครับ ตัวน็อตเท่ากันหมดเลยนะครับเพื่อน ใส่ตัวไหนก็ได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ด้านบนมีแปดนะครับ ด้านล่างมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ด้านล่างมีเจ็ดนะครับ ตัวนี้ก็ประกอบได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับผม ตัวนี้วางทาบไปเลยนะครับ กดลงเลยนะครับ ถาดซิมนะครับ แค่นี้นะครับ ลองชาร์จดูนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการเปลี่ยนชุดนะครับ ชุดแพรตูดชาร์จเนาะของ oppo a สามเจ็ด นะครับ ก็ขอฝากนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ